สวัสดีค่ะทุกคน จากคลิปขายสวนผลไม้ใกล้เมืองโบราณดงละคร ซึ่งตอนท้ายคลิป Taew บอกไว้ว่าจะพามาชมบรรยากาศเมืองโบราณดงละครนะคะสำหรับคลิปนี้ Taew พามาชมบรรยากาศเมืองโบราณดงละครค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายกประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ เมืองโบราณดงละครนี้นะคะ เป็นเมืองลักษณะรูปไข่เกือบกลมค่ะ มีคูน้ำและคันดินโดยรอบค่ะ เมืองดงละครนะคะ ในสมัยก่อนเคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ในสมัยโบราณช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 ค่ะ โดยเป็นเมืองทางผ่านในการติดต่อค้าขายระหว่างจีน อินเดีย และเปอร์เซียค่ะ ซึ่งมีการซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกันนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากขอมค่ะ มีการขุดพบนะคะ โบราณวัตถุพวกกำไลและพระพุทธรูป รวมทั้งมีการขุดค้นพบเครื่องปั้นดินเผาและลูกปัดต่างๆค่ะ เมืองโบราณดงละครได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติค่ะ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ เล่มที่ 52 ตอนที่ 75 ค่ะ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478 ค่ะ เมืองโบราณดงละครนี้นะคะ มีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ สายนักโบราณคดีรู้จักเมืองโบราณดงละครนี้กันมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดนครนายก แต่ก็มีบรรยากาศที่เมื่อเข้าไปแล้วนะคะทำให้เราเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ เรามาถึงตรงนี้นะคะ จุดนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำทิพย์ค่ะ มีลักษณะเป็นบ่อก่อด้วยคอนกรีตนะคะ ลึกลงไปคล้ายบ่อบาดาล มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4 เมตรค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือว่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปด้วยนะคะ เราก็ไปไหว้ขอพรกันได้เลยค่ะ ร่มรื่นสงบมากๆเลยค่ะทุกคน ตามตำนานเล่ามานะคะว่าเมืองโบราณดงละครนี้นะคะ ชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ สมัยก่อนเรียกว่าดงนคร เพราะว่ามีต้นไม้ขึ้นเยอะค่ะ แต่ว่าตอนกลางคืนนะคะ มีเรื่องเล่าว่ามีชาวบ้านเขาได้ยินเสียงดนตรี เสียงมโหรีนะคะ คล้ายมีการแสดงละคร จึงเป็นที่มาของชื่อเมืองดงละครจนถึงปัจจุบันค่ะ บ่อน้ำทิพย์แห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นที่สมัยใดไม่ปรากฏแน่ชัดค่ะ แต่จุดที่เป็นบ่อน้ำทิพย์นี้นะคะ เคยเป็นแนวแม่น้ำนครนายกสายเดิมค่ะ ซึ่งเปลี่ยนทางเดินภายหลัง ปัจจุบันนี้นะคะอยู่ในแนวเขตคูเมืองโบราณ ระหว่างคันดินค่ะ สูงประมาณ 20-30 เมตรค่ะ ซึ่งเป็นแนวกำแพงชั้นนอกและชั้นในค่ะ เราสามารถขับรถเข้าไปวนได้เลยนะคะ ในเมืองโบราณดงละคร ขับเที่ยวชมบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ชาวบ้านแถวนี้ก็น่ารักเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ จนใกล้จะถึงทางออกเมืองโบราณค่ะ แวะสักการะศาลพ่อปู่สี่ประตูเมืองขอพรกันค่ะ หลังจากที่เราแวะไหว้ขอพรที่ศาลพ่อปู่สี่ประตูเมืองกันแล้วนะคะ เราก็ขับรถออกจากเมืองโบราณดงละครค่ะ ไปเที่ยวกันต่อได้เลยนะคะ ที่วัดมณีวงศ์ไปไหว้พระขอพรที่วัดมณีวงศ์กันต่อได้เลยค่ะ วัดมณีวงศ์นี้นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ไม่ไกลเมืองโบราณดงละครเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนหรือว่าเพื่อนๆท่านไหน ลองขับรถเข้ามาเที่ยวชมที่เมืองโบราณดงละครแห่งนี้กันดูนะคะ ทุกคนมีบรรยากาศที่ร่มรื่นสงบมากๆเลยค่ะ เป็นเมืองโบราณที่น่าค้นหามากๆเลยค่ะ ของจังหวัดนครนายกมาเที่ยวกันนะคะทุกคน